สำหรับคนที่อยากทำฝันให้เป็นจริงแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นวางแผนเกษียณและจัดระบบระเบียบการเงินของตนเองอย่างไร ลองปฏิบัติตาม 6 ขั้นตอนสร้างสุขวัยเกษียณที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ฝันได้ง่ายขึ้น 1. กำหนดเป้าหมายและอายุที่ต้องการจะเกษียณ กำหนดอายุที่ต้องการจะเกษียณ ประมาณอายุที่คาดว่าจะสิ้นอายุขัย ตั้งเป้าหมายหลังเกษียณว่าต้องการใช้ชีวิตอย่างไร มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนเท่าไหร่ 2. คำนวณเงินที่ต้องใช้ในวัยเกษียณ โดยประเมินจากเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ที่ออกแบบไว้ ประมาณเป็นรายเดือน และคำนวณเป็นปี จากนั้นก็คำนวณตามจำนวนปีหลังเกษียณ แต่อย่าลืมนึกถึงเงินเฟ้อด้วยล่ะ เพราะยิ่งอัตราเงินเฟ้อมากเท่าไหร่จำนวนเงินที่คุณต้องใช้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ดูง่ายๆได้จากตารางนี้เลย 3. คำนวณเงินออมที่มีเพื่อวัยเกษียณจากแหล่งต่างๆ มนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆอาจมีเงินออมหรือเงินลงทุนบางส่วนที่สะสมไว้ และสามารถนำไปใช้ตอนเกษียณอายุ เช่น เงินกองทุนประกันสังคม เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เงินประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์และแบบบำนาญ หรือเงินออมเงินลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น หุ้นกู้ LTF RMF หน้าที่ของคุณก็คือรวบรวมและคำนวณดูว่าวันที่เกษียณจากการทำงาน คุณจะมีเงินออมจากแหล่งต่างๆทั้งหมดเท่าไหร่